คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาคำหยาบคาย เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ปิดทีวีกินนมนอนได้ละไอ้สัตว์
เอาล่ะครับผมนะกราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ wild bandito นะผีบอกเลวโก้ไม่เชื่อนะเพื่อนๆนะมาอยู่กันกับ สล็อต wild bandito นะสล็อตจากค่าย PG นะเพื่อนนะช่วงนี้ค่ายที่เขาเอาเรื่องจัดนะแข็งจัดๆอ่ะเพื่อนผมบอกเลยนะมาพร้อมกับทุน 2,000 บาทนะ ไม่มีล้างเกลือแล้ววันนี้นะใครมันจะแข็งกว่ากันนะเพื่อนนะ จัดไปกันเลยนะระหว่างเกมของผมอะเปิดเทอร์โบไปไหลรัวไปเลยนะ มาเลยดิไม้แรกก็มาเลยนะแข็งนักเหรอคูณ5ไปนะ จัดเต็มโม่ไปเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนนะอยากให้ผมเล่นเกมไหนเกมอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะ อยากให้ผมจัดสูตรไหนก็ได้หมดนะเพื่อนนะ ลุยกันไปกับ wild bandito นะช่วงนี้เขามานะ จัดไปเลย ช่วงนี้พี่เขามาจัดป่ะนะต้อง ลองเอาเขาหน่อยนะเป็นเกมไม่ได้เกมใหม่นะเพื่อนนะก็เก่าอยู่นะ แต่ก็ยังได้อยู่อ่ะนะผีก็ยังเอาอยู่อ่ะ วายค้างสวยนะวายล็อกรัวๆนะ ทุน 2,000 เท่าไหร่นะเมื่อกี้ scatter มาเลยหรือเปล่า เบ๊ะลงไปตกลงมามาทายามองยังไม่มาวะ นี่ scatter มารอซื้อจัดๆโอ้โหยังไม่เข้านะเพื่อนนะ80 ทีดูว่าจะมีสักทีหรือเปล่านะเพื่อนนะ scatter นะ จะเข้า free spin สักทีหรือเปล่านะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะเพื่อนๆนะฝากช่องของผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผม คูณ2ไปแล้ว ไหลกลับมา40 ทีสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่40 ทีสุดท้าย40 ทีแรกนะ ผ่านครึ่งทางแรกผ่านไปนะเข้าสู่ครึ่งทางนะ80 ทีแรกเข้าสู่ครึ่งทางนะ ยังเท่าเดิมอยู่นะเพื่อนนะ 2,000 นิดๆนะ ยังไม่ไปไหนวะ ทรงเดิมอยู่นะแต่เราเล่นเบ็ดน้อยไงมันก็เลยไม่เห็นเยอะไงเห็นต่างไม่เยอะนะเพื่อน จัด scatter ไปหนึ่ง free spin ไป12หมุนฟรีๆนะผีโผล่ออกมาพร้อมกับลูกโม่ เติมกระสุนให้เต็ม max แขกเป้งไปหนึ่งนะ จัดไปเองไปสอง ยิงนัดที่3ออกมา ต่อนัดที่4โอ้ย เป้งไปนัดที่5 wild bandito นะเพื่อนนะ บอกเลยว่าเอาจัดจัดพี่เขาเอาจัดจัดนะนี่ไง แก้ว คูณ8ไปแล้วตอนนี้ ไหลไปต่อ โอ้โห damn bro กัปตันแจ็คสเปโร่5ทีสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุด22โอ้โห ขอสัก300ได้ไหม ขอสัก300เพื่อน โอ้โห เบ๊ ทีสุดท้ายหน่อย ทีสุดท้ายขอเน้นๆสัก300โอ้โหจบข่าวนะเพื่อนจัดไป137 บาท เอ้ย139 บาทนะ เข้าไปแล้ว ก็ยัง อย่างนั้นอย่างนี้อยู่ ขอไปที่10 บาทนะเพื่อน bet 10นะ bet 9ดีกว่าวะ bet 9ซิ่งกว่าเพื่อนนะเลข9นะ เลขดีเลขมงคลนะจัดไปเลย80ทีนะ9ที9หน้า9ไกล ก้าวไปสู่หลักหมื่นหลักแสนเป็นไง80ทีนะเพื่อน โอ้โหล้างตู้หรือเปล่าเนี่ยเกลือเกิน โอ้โหล้างตู้ลืนเบาก่อน รู้สึกว่าเริ่ม เหลือเกิน เฮ้ย ไม่ใช่ละมั้งอ้าว ไม่ใช่ละมั้งเรียบร้อยนะเพื่อนนะจัดไปอีก1ทีเบ็ด9 บาทนะ อ๋อมาเลยลุ้นไปเลยอีก12ตีอีก12ตี สวยตัวเจลงมาตัวเอช่องแรกเอาลูกกระป๋องกระแป๋งไป ลูกกระโปเดได้ลูกกระโปเดมาแถวนั้นเมื่อกี้นะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะเพื่อนนะ เฮ้ย เนี่ยไอ้ลูกกระโปเดไข่เขย่าเนี่ยลูกกระโปเดมาอีกแล้ว จัดไปอีกหนึ่งโป้มไปอีกหนึ่งขอ500ขอ500ขออยู่ที่500ได้ไหม คูณ8ไปแล้วตอนนี้ จัดเงินรางวัลก้อนโต273นะเพื่อน เอาอยู่นะเอาอยู่นะ wild bandito นะ ในขณะที่เกมอื่นๆดังๆนั้นเกลือ ก็ฝาก wild bandito ไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจนะเพื่อนนะเผื่อไว้พิจารณานะผมว่ามันก็แตกดีนะผมชอบเล่นนะ แบบน้าผีอ่ะปั่นดีนะเพื่อนนะ คูณ13ไปแล้วตอนนี้ขออะไรก็ได้เข้ามาสักทีนึงอ่ะ ตัวแพง500ไปแล้วนะเรียบร้อยนะเพื่อน กีตาร์มาหน่อย โอ้โห อ้าว อีกสักทีได้ไหมโอ เคจัดไป526นะ สวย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 ขึ้นไปอีกนะ เห็นไหมเป็นไงล่ะ9 บาท9หน้า9ไกลปะล่ะเพื่อน เดี๋ยวเราไปที่10 20 30 40นะผมชอบขึ้นรถผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นลิฟต์เอาไปกันต่อเลย10 20 30 40 10 20 30 40 เนี่ยเป็นไง bet 10ได้10โอ้คูณ3ก็หยุดหมุนรอบ เอาหรือเปล่า รัวๆหรือเปล่าเอาได้ไปต่อผมได้ไปต่อครับโอ้โห หมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์คำสร้อยเลยนะห้านั้นหมดสิทธิ์นะเพื่อนนะ กีตาร์ โอ้โหกีตาร์ไม่เข้าเลย กีตาร์นี่แพงสุดปะหรือว่าน้าผีถือปืนมาเพื่อนแพงสุดอะ จัดไปกันเลย ตอนนี้ยังไม่เสียนะไข่กระป๋องแป๋งลูกกระปูเด จัดไปดีไข่กระป๋องแป๋งลูกกระปูเดอะ ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะเพื่อนนะเป็นเครื่องดนตรีอะไรสักอย่างนี่แหละ ไหลไปเรื่อยๆนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของผมไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเพื่อนนะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งเข้ามาเลยนะเพื่อนนะผมลงคลิปทุกวันอยู่แล้วนะแตกไม่แตกผมก็ลงหมดนะเพื่อนนะ เกลือไม่เกลือลงหมดนะ หมดตูดก็ลงอ่ะบอกไว้ก่อนเลย เปิดเทอร์โบเข้าไปหลังจากเราปิดมาแสนนานแสนนาน ไล่เบากันเกินไปเห็นไหมเล่าเปิดเทอร์โบใส่ไปหนึ่งที ก็มาเลยนะเพื่อน ปิดเทอร์โบค้างแล้วเปิดทีเดียวนะมาเลยว่ะ เอาดิ free spin ครบ3รอบไปเลยนะวันนี้นะ จัด free spin 3รอบนะ เปิดปิดเทอร์โบนะเพื่อนนะ free spin แตกไป3ทีเน้นๆว่ะ คูณ5ไปแล้วตอนนี้ โอ้โหตัวสีทอง สวยโอ้โหตัวสีทอง มาตั้งเยอะตั้งแยะแต่ไม่เข้าให้ผมเลยนะสแตมทองอะ ขอบทองขอบทอง ขอบชีสสวยขอบชีส ขอบชีสสวย โอ้โหวายมา2ตัวถ้าได้ไปต่อนะผมได้ลุ้นอยู่อะขอฟรีในฟรีนี่บันเทิงนะเพื่อน บอกเลยว่าบันเทิง จัดไป รอบสุดท้ายแล้วโอ้โหรอบนี้ได้มา140นะเพื่อนนะ แตกแบบมินิมอลนะก็เอาไปก่อนนะ พอเลยดีกว่านะเพื่อนนะ บวกมาแค่300เองอะจัด free spin ไป3รอบจะแตกมาแค่300นะไม่เป็นไรนะเรา bet น้อยนะเพื่อนนะเรา bet แค่แบบ bet 9นะ bet 9 bet 10นะแต่แตก free spin ไป3ทีเน้นๆนะเพื่อนนะปิดเทอร์โบยาวๆแล้วเปิดทีเดียวนะเพื่อนนะลองเอาไปใช้กันดูนะเพื่อนนะเบ๊ะเข้าไปเลยนะเพื่อนนะแบบเต็มหน้านะเพื่อนนะไล่เบาไปเรายาวๆเลยนะเพื่อนนะจัด free spin เน้นๆไป3ทีบวกมาประมาณ300-400นะเพื่อนนะโดยประมาณนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับพร้อมนะฝากกันไปด้วยนะสำหรับกลุ่มโบนัสไทม์นะเพื่อนนะที่จะขึ้นไว้ตามที่ขึ้นมาให้บนขวาเลยนะเพื่อนนะ @หมี69นะครับผมนะ เข้ากลุ่มกันมาพูดคุยกันได้นะอัปเดตโบนัสไทม์ให้ทุกอาทิตย์กันเลยนะเพื่อนๆนะจัดกันไปฉ่ำๆเลยนะสำหรับใครที่อยากตามมาเล่นนะเกมเยอะแยะมากมายหลายค่ายนะเพื่อนนะก็ลิงก์เล่นเกมใต้คอมเมนต์นะครับผมนะตามเข้ามาเล่นกันได้นะฝากกันไว้ด้วยนะสำหรับ ช่องของผมนะ สายบาคาร่านะยังมีฟรีสปิน V4 นะเพื่อนนะเป็นบาคาร่าสายฟ้านะน้องใหม่ล่าสุดเลยนะตามไปดูกันได้นะเพื่อนนะจัดหนักจัดเต็มทุกไม้นะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะเพื่อนๆนะสำหรับเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ว่าอะไรล่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ